สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางโหราด่างค่ะเพื่อนๆ โหราด่าง อ่าของแม่กำนันต้นใหญ่แล้วนะคะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถาง ซึ่งโตเร็วมากนะคะสำหรับโหราด่าง วันนี้เราจะ อ่าเปลี่ยนกระถางกันค่ะ อันนี้ ลักษณะของโหราด่างก็เขาจะ อ่าเป็น มีลักษณะ เหมือนต้นบอนกระดาษเลยนะคะ เขาต้นใหญ่มากค่ะ มีใบใหญ่ๆกลมๆแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือโหโหราด่างเหลืองนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะใหญ่ มีความด่างฮาร์ปใบนี้มีความด่างฮาร์ปด่างเหลือง พื้นใบสีเขียวนะคะ จะมีความด่างเหลือง อ่า อีกฝั่งก็ด่างกระจาย ไปทั่ว แบบนี้นะคะ อ่า กระดูกใบก็สีเขียวนะคะ ก้านใบก็สีเขียวค่ะ อันนี้ใบนี้ไม่ฮาร์ปนะคะ ใบนี้จะมีความด่างกระจาย แล้วแต่เลยนะคะ ใบใหญ่มากนะคะสำหรับโหรา โหราค่ะ หลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหลังใบนะคะ หลังใบแบบนี้ค่ะ ก้านใบสีเขียวนะคะ ปลูกได้ทั้งในกระถางและลงดินนะคะ ถ้าเรามีที่ที่กว้างๆเราก็ปลูกลงดิน เขาจะต้นใหญ่มากค่ะ การขยายพันธุ์ ก็โดยการแยกหน่อ
เนี่ยกระถางน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยนี่แหม่ นั่นกำลัง อ่ามี หน่อเล็กๆนะคะ ขึ้นมาสองหน่อ ค่ะ แต่ว่า ว่าสิเบิ่งไข่มันบ่น้อยังสิท่านได้มีไข่บ่น้อแม่กำนันบ่เคยลือจักเทื่อเด้อ บ่เคยลือจักเทื่อลังใบกับบ่ด่างเด้อค่ะ
อ่า
ด่างหน่อย มันเป็นธรรมชาติของไม้ด่างเนาะ ถ้าเขาด่างเบิด เบิดทุกใบ กับบ่แม่นค่ะ ใบเขียวก็มีเนาะค่ะ นี่ ใบนี้บ่ด่างเลย อันนี้ นี่คือเขียวเนาะค่ะ อันนี้ด่างนิดนึง ด่างนิดนึง แต่สำหรับใบนี้ก็หาบเลย เป็นด่างหาบเลย อันนี้ ใบนี้เนาะ ใบนี้ก็บ่หาบแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ เฮามา เปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ มันหน่อยโพดไหมคะอันนี้ กระถางหน่อยค่ะ วันนี้มาเบิ่งดิน อันนี้ แม่กำนันมักดินไว้เบิ่ง ดินใบไม้ผุเด้อค่ะ มื้อนี้สิใส่ดินใบไม้ผุ มีทั้งใบก้ามปู มีทั้งใบชมพู ผสมกับปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้มักไว้ก็ เดือนกว่าๆสิสองเดือนแล้วเด้อค่ะนี่ ใส่ อี เอ็ม เนาะ ใส่ อี เอ็ม มัก เนาะค่ะ อันนี้ก็คือสิใส่มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้สิ สิเอาลงเข่งเลยค่ะ พี่น้อง <laughs> เอาลงเข่งเลยนะคะเนาะนี่ ห้องกลเข่งด้วย เศษใบไม้ใบไม้แล้วก็ บักพร้าวซับเนาะค่ะ อันนี้ ลงเข่งเลยค่ะมื้อนี้เนาะ เอาละค่ะ มาเฮ็ดกันเลย มาเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ อันนี้ เปลี่ยนกันเลย เปลี่ยนกันเลย เรามาเปลี่ยน นี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ สถานที่ คับแคบ เอาดินลงเลยค่ะ เอาดินลงเลย อืม มีทั้งถาดอาหาร เรียบร้อย ทั้งปุ๋ยคอก ทั้งใบไม้ ใบกามปู ใบชมพู มีทั้งสาร อี เอ็ม ซึ่งเพิ่มธาตุอาหารให้เรียบร้อย มักไว้ผู้ๆแบบนี้ล่ะค่ะ เอาไว้ถ้าปลูกต้น ต้นไม้มงคลเฮา แต่สำหรับบอนสีก็ใส่ใบกามปูอย่างเดียวเนาะค่ะ ใส่ไปจักหน่อยก่อนเนาะ อ่ะ ใส่ดินไปจักหน่อยก่อน บ่หลายดอก ใส่ดินไปจักหน่อย อืม เบิ่งเฮาสิยกได้บ่ ปิดจักไดน้อ โอ้โห ยกขึ้นมาเลยค่ะ ดูรากเขานะคะ โอ้โห หนัก นี่ เราจะยกเขาขึ้นแบบนี้เลย <laughs> อ่ะ ใส่นี้เลย นะคะ นี่ จะยังไม่ดูไข่เขานะคะ จะยังไม่ดูไข่เขา ยกขึ้นแบบนี้เลย ก็จัดให้เข้าที่นะคะ จัดให้เข้าที่ ปกติแล้ว ก็อยากจะรื้อเหมือนกันนะคะ อยากจะรื้อดูไข่เขาเหมือนกัน แต่มันค่ำเนาะ ไม่ดูก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่ดินไปเลยค่ะ จัดได้ที่แล้ว เราก็ใส่ดินไปเลย อ่า เปลี่ยนกระถางให้เราเด้อ ออกลูกมาหลายๆโหลด บ่ลือไข่ดอก เนาะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ เราก็ใส่แค่นี้นะคะ เนี่ยก็ต้องใส่เต็มหรอกค่ะนี่ เพื่อย่ามห้องหดน้ำแล้ว มันจะบ่ได้กระเด็นเนาะ ใส่ไว้ให้เขาเหลือ ให้เขาเหลืออ่า พื้นที่ไว้ซ้ำเนี่ย นี่ เนาะค่ะ อันนี้ค่ะ นี่เขากะ มีมูลใส่เดือนอยู่นิดนึงเนาะค่ะ นี่ เขาใส่มูลใส่เดือนบ่มีกับบ่ใส่กระไดเนาะค่ะ เอาโรยเลยเหรอค่ะเนี่ย มูลใส่เดือนเพื่อสิเพิ่มธาตุอาหารให้เขาอีกเนาะ นี่มีมูลใส่เดือนกับมูลใส่เดือนใส่ทั้งเทิงนี่ ใส่ข้างบนเวลารดน้ำเขาก็จะซึมเข้าไปนะคะ นี่เอาใส่แบบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็รดน้ำได้เลยค่ะสำหรับการเปลี่ยนกระถางจากขนาดเล็กเป็นขนาดใหญ่ขึ้น จะทำให้ต้นไม้เราโตขึ้นนะคะ รากเขาก็จะหากินได้เยอะขึ้นนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมค่ะ คลิปนี้ก็จะมืดไปหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนค่ะ ก็ต้องขออภัยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ คลิป